มื้อนี้เฮ็ดไอ้เกี๊ยวซ่าเด้อจ้ะ เกี๊ยวซ่าซื้อมาจากไอ้ร้านนั่น ร้านในเอเชียเด้อจ้ะ แล้วก็เอามาทอดให้ ให้ลูก กับให้แฟนกิน เขามัก นี่จ้ะ แล้วก็มีผักสลัด วางให้นำจ้ะ กินซ้ำนี้ กินซ้ำนี้ก็อยู่ก็อยู่ท้องแล้วจ้ะเพราะว่ามันหลายอยู่ แล้วก็กินสลัดนำแล้วก็สิมีขนมหวานตบท้ายไปให้อีก แล้วก็เนาะง่ายๆเพราะว่าลูกชายคนใหญ่พี่น้อยมื้อนี้มันไปกินข้าวกับหมู่ข้างนอก เหลือตั้งแต่นั้นลูกชายพี่น้อยสองคนกับกับพ่อ ส่วนพี่น้อยนั้นบ่ต้องห่วงจ้ะ ตอนแลงบ่ค่อยกินอยู่แล้วเพราะว่าอัดเป็นเต็มๆตั้งแต่มื้อเที่ยงแล้วจ้ะ ตอนแลงก็บ่มีหม้องใส่แล้วจะเต็ม นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว ได้แต่ กินสลัดพร้อม จนนี่ก็คืออาหารง่ายๆสำหรับมื้อนี้ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกแล้วพี่น้อยก็มีแนวมาอวดอีกคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อย ไปเสียเงินได้อิหยังมาอีกมื้อนี้พี่น้อยก็เป็นบ้าดอกไม้นี่ เป็นบ้าต้นไม้อีหลีเด้พี่น้อยนี่ พี่น้อยไปถอยต้นไอ้นี่ <laughs> พี่น้อยละอยากหัว คันบ่ได้พี่น้อยคันนอนบ่หลับคือว่าล่ะจ้ะคันคิดอิหยังก็สร้างที่พี่น้อยคิดอยากได้นะ ผู้ใดเป็นคือพี่น้อยบ่มันสิคิดทำฮ้อนทำฮ้อนคิดอัน มันต้องได้มันต้องได้จังซี่นะมื้อนี้พี่น้อยก็ไปอีกเด้ พี่น้อยก็ได้มาอีหลีจ้ะ มันมีต้นน้อยขายจ้ะต้นหยังว่าที่ต้นมอนนี่ล่ะจ้ะ เนี่ยต้นมอนต้นเขาเลี้ยงมอนนี่ล่ะจ้ะ แต่มันเอาพี่น้อยเอาต้นน้อยมาคราวที่แล้วที่พี่น้อยลงคลิปเนี่ยมันมันต้นใหญ่ๆนั่นน่ะจ้ะต้นนั้นน่ะร้อยห้าสิบยูโร พี่น้อยก็บ่ตัดสินใจบ่กล้าที่ บ่กล้าเอาดอกมันแพงคักโพดเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อยก็เอาอันพอดีมื้อนี้ไปก็เลยไปเห็นต้นน้อยมัน ต้นน้อยมันราคาส่ำใด ราคามันส่ำนี่จ้ะละต้นน้อยมันเด้นี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดตีซะไปยี่สิบแปดยูโรซะไปเนาะ ต้นน้อยจ้ะนั่นดอกเนาะเอาต้นน้อยมากอะก็มาเลี้ยงเอาจ้ะเลี้ยงให้มันใหญ่เอาเนาะจ้ะเนาะ กันเอาต้นใหญ่มากนั่นมันก็งามอยู่ต้นใหญ่แต่มันแพงคักโพดว่าเอา ในกันพี่น้อยก็ได้มาสองต้น บ่แม่นแต่ต้นหม่อนต้นนึงแล้วก็ต้นไอ้ดอกไม้พี่น้อยต้นนึงนี่ พี่เห็นพี่น้อยเห็นมันหนาหักดี มันมีดอกกัน ตรงปลายกระจุ๋มกระจิ๋มเป็นนะฮัก แล้วพี่น้อยก็ได้ไอ้ ดอกไม้ก็จะมีอันนี้แหละที่พี่น้อยมักแต่เนาะแต่อันนี้ก็จะเป็นอันหญ้าพวกหญ้า ที่มาใส่กระถางปลูกไว้หญ้าพวกนี้มันจะอยู่ได้หมดปีหมดศาสตร์แต่มันทนอัน ทนร้อนทนหนาวทนฝนทนทุกอย่างอ่ะจ้ะ ปลูกแล้วก็จะเอาไปอันตรงระเบียงนี่แหละจ้ะ ได้มาแล้วก็ดีใจได้บัดนี้ เบิ่งมันสิอัน รอดบ่ นี่น่ะหน่วยมัน หน่วยหม่อน พี่น้อยก็จะได้เลี้ยงหม่อนได้บัดนี้ นี่ได้ไปหาอันนั้น หาหม่อนมาเลี้ยงเลยบัดนี้ สิบ่ได้ท่อหูกซะบ่จ้ะ <laughs> เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมแล้วสิบ่ได้ท่อหูกบ่พี่น้อยก็ได้แล้วก็ได้กระถางต้นไม้มากระถางใหญ่มา กระถางใหญ่อยู่ นี่ เป็นพี่น้อยเพิ่นเจาะอันหูให้แล้วสำหรับน้ำมันไหลผ่านเนาะจ้ะเนาะ เจาะให้แล้ว เดี๋ยวจะจะมาเปลี่ยนใส่อัน ต้นกฐินจ้ะ ต้นกฐินพี่น้อยมันบางต้นมันใหญ่แล้วมันอัน มันใหญ่อันหลายเหมือนกันอัน กระถางมันก็น้อยพี่น้อยก็เลยไปหาซื้อมาสิมาเปลี่ยนให้เขาจ้ะ นี่จ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะที่น่าจะอยากอวด อวดต้นหม่อน <laughs> เอ้ยบ้าคักพี่น้อย บ่ได้มากก็คิดทำฮีทำฮ้อนอยู่หั่นแหล้ว อยากได้แฮงแต่ว่ามันก็แพงเนาะต้นใหญ่ๆร้อยห้าสิบโอ้ยร้อยห้าสิบพี่น้อยก็เฮ็ดงานอัน หลังหักหลังเดี้ยงก็ สิได้เงินเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยพี่น้อย สิเก็บลูกอันนี้ก่อน เก็บอันไปล้างน้ำแล้วก็ ใส่ไอ้ อันน้ำปลาพี่น้อยจะกินจังซี่ได้พี่น้อยกินเอาใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่พริก พริกป่นเฮานี่แหละจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปจักหน่อยนึงเพราะว่าอันนี้มันจิมันบ่สุกคักมันก็สิออกเปรี้ยวๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำตาลไปจักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเหยาะๆไป แล้วก็ตักซดเลยนะแบบนี้ มันสิอมเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะถ้ามันสุก ถ้าคันมันสุกบ่ทันดีๆมันก็สิ ก็สิเปรี้ยวมันหลายกว่าหวานเนาะเฮาก็เลยจะต้องใส่น้ำตาลไปนำตัดเปรี้ยวไปจักหน่อยนึง เราก็เอิ้นบักยมฝรั่งบัดนี้ ชื่อมันก็มีอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าเฮาก็เฮามาเปลี่ยนชื่อให้มัน เนาะเพราะว่ามันอยู่เป็นเมืองฝรั่งก็เลยเปลี่ยนให้เป็นฝรั่งหมดซะ อีหยังอีหยังก็เป็นฝรั่ง กินซ้ำนี่แหละ โอเคจ้ะเก็บซ้ำนี้ก่อนอันนี้ อีกอีกอีกอันสองสามมื้อก็คือสิสุกหมดแล้วล่ะพี่น้อยว่า มื้อนี้ก็ซ้ำนี้ เดี๋ยวจะไปล้างน้ำแล้วกันอัน เอาไปเพิ่น ผสมน้ำปลาผสมพริกผงแล้วก็ หน่อยสิกิน กินซ้ำนี้ก็พอแล้วจ้ะกินหลายเดี๋ยวจะบ่ได้นอนจ้ะ